ตอนนี้ยังไม่ออกไปไหนเลย ฝนตก
ดู คนมาช้าในตำนาน
หม้อต้มอยู่ สรุปรถน่าจะพังนะทุกคน เดี๋ยวทีไปหาร้านซ่อมก่อน
ทำอะไรกันมืดๆค่ำๆเนี่ย ทำอะไร
นี่รถกำลังขึ้นเขียง น่าจะลูกสูบค้างนะ ลูกปืนแตก แกะเครื่อง อะไรนะ เป็นไงบ้าง
อ๋อกรอบครับ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่แถวแถวห้าแยกปากเกร็ดนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เขาค้อ ซึ่งเราออกเดินทางตอนกลางคืนนะ ตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง เดี๋ยวเรานัดเจอกับพี่ต่อกันที่ปั๊มพีทีแถวแถวบางปะอิน ก็เดี๋ยวไปนัดเจอกันตรงนั้น ส่วนจะขับไปถึงเขาค้อหรือเปล่าในคืนนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ ถ้าเกิดง่วงเราก็จะจอดนอน ทุกคน ตอนนี้ยังไม่ออกไปไหนเลย ฝนตก เหลือจะเชื่อ บอกเลยน่าจะชุ่มฉ่ำตลอดทั้งทริป ดีไม่ยังไม่ทันไปถึงบางปะอินเลยเนี่ยเพิ่งมาแถวปทุมเองเนี่ย ตกสิบแล้ว เมื่อกี้ตกหนักเลยเราเพิ่งแวะใส่เสื้อกันฝนมานะ แล้วก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ
ดู คนมาช้าในตำนาน
มาช้า
พี่ต่อคนดีคนเดิม
แล้วก็ส่ง location ปั๊มมาให้ก็เลยยังดีเลย
เราไม่
<laughs> นี่นะ เดี๋ยวเจอปั๊มปั๊มนี้นะพี่
พี่ก็คิดว่าขี่มาเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันต้องเจอปลพีทีก่อนข้างหน้าแล้ววะไอ้ที่ขี่นู่นแล้วก็เลยเบรกดูแม่งไม่ใช่แล้วพีที
สรุปไปไหน ไปไหนมา
ไปออกนู่นเนี่ยสระบุรีนู่นเนี่ยจะไปสระบุรีอยู่แล้ว
เราวันนี้ก็ไปได้วันนี้เราเปลี่ยนนะ
มันไปทางช่องเขาช่องขาดไง
วันนี้เราเปลี่ยนไง
เดี๋ยวเบื่อ
น้ำหวานบอกน้ำหวานง่วงแล้ว
ใช่เหรอพี่ขอน้ำล้างตาหน่อย เติมน้ำมันเต็มยัง
เต็มแล้ว
พี่เติมดู
ไป
ไป
พร้อมไหม ไปกันครับทุกคน ตอนนี้สมาชิกเราครบสามคนเรียบร้อย พี่ต่อมาแล้วนะ เมื่อกี้พี่ต่อเขา ไปผิดทางนิดหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้เราวิ่งเส้น สิงห์บุรีนครสวรรค์นะ แต่ว่าปกติอะไปภูทับเบิกคนส่วนใหญ่เขาก็จะไปทางสระบุรีแล้วก็ ค่อยตัดเข้าไปเพชรบูรณ์ทางนั้นอะ แต่ว่าวันนี้เราอยากลองวิ่งเส้นนี้ พี่ต่อเขาเลยเลยไปนิดนึงแล้วเขาก็ย้อนกลับมา ก็เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆนะ อาจจะไปพักนอนแถวๆนครสวรรค์หรือถ้าเกิดไหวก็เดี๋ยวไปพัก ตรงก่อนเข้าเพชรบูรณ์นะ ตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่ม ก็ น่าจะยาวๆไปทุกคนคืนนี้ น่าจะเที่ยงคืนละมั้งกว่าจะถึง เราจะไปนอนตรงแยกตากฟ้ามันจะมี สถานีตำรวจทางหลวงตากฟ้าอยู่นะเรากะว่าจะไปนอนตรงนั้นกางเต็นท์นอน ถ้าเกิดง่วงนะแต่ถ้าเกิดไม่ง่วงเราก็จะไปนอน อีกสถานีหนึ่ง อีกสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งนะ ก่อนจะเข้าเพชรบูรณ์ ก็ ต่อจากนครสวรรค์ไป โอเค ยาวๆไปคืนนี้เดี๋ยวน่าจะ แวะเติมน้ำมันอีกทีหนึ่งทีหลัง โหทุกคนรถเยอะมากแถวอ่างทอง เยอะจริงๆเลย น่าจะเป็นช่วงวันหยุดยาวนะคนกำลังเดินทางออกไปต่างจังหวัด รถเยอะมาก สิงห์บุรีแล้วทุกคน ไปต่อ จังหวัดต่อไปนครสวรรค์ ก็ตอนนี้เวลาประมาณสี่ทุ่มแล้ว ยังไม่มีใครง่วงนะยังไม่มีใครง่วงเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆ เส้นนี้จะมีไหลทางให้วิ่งแบบนี้เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมไหลทางมันจะใหญ่กว่าปกติ ก็ ถ้าเกิดไม่มีรถสิบล้อจอดข้างทางเราก็วิ่งตรงได้เรื่อยๆนะสบาย แต่ก็อย่าเพลินนะเพราะว่าบางทีรถสิบล้อเขาก็จอดเสียจอดแวะกินข้าวอะไรเงี้ยเออ อาจจะชนรถตูดรถสิบล้อ แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยเส้นนี้ก็น่าจะแบบไหลทางก็น่าจะมีรถยนต์มาเปิดเลนกันเต็มไปหมดอะมอเตอร์ไซค์ก็แทรกๆเอาได้ ตอนนี้ความเร็วที่เราใช้ก็เก้าสิบร้อยนะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบอัด เกือบเกือบร้อยกัน น้ำมันก็จะลดพวบๆหน่อย yamaha finn น่าจะน้ำมันเครื่องหายอะ ถ้าถ้าถ้าอัดยาวๆนะ เพราะว่ายามาฮ่าขึ้นชื่อเรื่องการกินน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะ แต่ก็เดี๋ยวเราพกน้ำมันเครื่องมาเติมนะ ก็เดี๋ยวจอดพักสัก ตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็เราก็เติม ตอนเช้าอีกรอบหนึ่ง อีกแล้ว
อาหารประจำชาวแก๊ง
อาอาหารประจำแก๊งร่างกายต้องการโซเดียมไหนพี่ต่อกินอะไรอ่ะ
มาม่ากับไส้กรอก
มาม่า นี่มาม่ามาม่าทริปไหนไม่กินมาม่าอยู่ไม่ได้
ของเขาคุยน้ำใช่ไหมมา
อืม
ขาดโซเดียมแล้วมันแล้วมันแล้วมันแปลก
เออ
ก็คือขาดขาดโซเดียมแล้วมันอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> โซเดียมต้องเข้า อืมหอม
เย่ถึงชัยนาทแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะเบี่ยงซ้ายแล้วก็เลี้ยวไปทางขวาไปแยกตากฟ้านะ แยกตากฟ้าก็จะทะลุไปที่ จังหวัด พิษณุโลกได้ นี่เดี๋ยวเราต้อง ไปทางแยกตากฟ้าอำเภอตากฟ้า ซึ่งถนนเส้นนี้ก็ตรงไปถึงพิษณุโลก เลี้ยวซ้ายไปอำเภอตากฟ้า อำเภอตากฟ้าก็จะทะลุไปเขาค้อภูทับเบิกได้ แต่ถ้าเกิดตรงไปเมื่อกี้ก็จะไปนครสวรรค์นะทุกคน สมาคมคนเมื่อยต้องยืดขาทุกคนดู ตอนนี้เหลือยี่สิบโลถึงแยกตากฟ้าจริงๆตากฟ้าก็มี ตำรวจทางหลวงนะที่เป็นป้อม เข้าไปนอนได้ แต่เดี๋ยวดูก่อนถ้าเกิดถึงแล้วยังไม่ว่างเดี๋ยวก็ไปไปต่อ แต่ว่าถ้าไปต่อมันน่าจะโอ้โหอีก น่าจะห้าสิบหกสิบโลมั้งเดี๋ยวดูก่อนไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะทุกคน ใช่ปะเออ ห้าทุ่มครึ่ง
พี่ว่าเป็นที่เครื่องแล้วล่ะ เพราะว่าเราเมื่อกี้สตาร์ทปุ๊บนะกึกกึกกึกทุกทีมันต้องลื่นเลย
อันเนี้ย รอยไม่ใช่รอยเราใช่ไหม
ไหน ไม่ใช่เลย
เออวะ
ใช่ไหม
เอ้ย
เออ
เครื่อง
ไม่รู้เป็นที่อะไร หาข้อมูลกัน
เป็นที่เครื่องแล้ว พี่ว่ามันแปลกๆอะขี่มาแล้วมันเพิ่งมาดังตอนออกจากที่เรากินมาม่า ไม่ใช่เราเป็นสักไกลอยู่บ้านไม่เป็นนะ สิงห์บุรีแล้วด้วยดิ คือปัญหาแล้ว <laughs> มันเป็นตอนกลางคืนไง
เออ
ปั๊มตอนกินมาม่านี่แหละแล้วมันแล้วก็ขี่แล้วก็ขี่แล้วก็ขี่มาปกติไหมแล้วก็ซัดยาวมาเรื่อยๆเลยนะมันก็ปกตินะ
เอาเหรอ เป็นไงตอนออกจากปั๊มแล้วมันไม่ค่อยมีแรงอะ
มันก็มีแรงแหละมันเพิ่งมามาหมดแรงไอ้ตอนที่ที่ ที่ที่พี่ที่พี่เรียกเราเนี่ยตรงนั้นนะดีมันก็ตุ๊บไปเลย
สรุปรถน่าจะพังนะทุกคน เดี๋ยวทีไปหาร้านซ่อมก่อน น่าจะไม่มีร้านหรอกเดี๋ยวต้อง ทีไป ไปจากตรงนี้ก่อนตรงนี้มืดเหลือเกิน <laughs> น่าจะได้ซ่อมตอนเช้า ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันอะ
เฮียอายเขายิ่งผายเนี่ยเนี่ย
ยังไง ตอนนี้ยังไง
พังไม่รู้เป็นอะไรอะ
รถพังลูกติด
ไม่มีประสบการณ์ อะไรก็ไม่รู้
ไม่เคยพัง ครั้งแรกเลยเนี่ย
ขับรถยังไงให้พังก่อน
ก็นั่นน่ะดิขี่มาเฉยๆอยู่ดีก็ลูกติด
ขับแรงเกินมั้ง
ลูกก็ลูกเดิม
แรงเกิน ซิ่ง
ตัวแรงอะพี่ต่ออะ
โอ้โหพี่ ขับอยู่บ้านก็แรงนะขับอยู่เป็นร้อยขับรถบ้านคิวบ้าน
เฮ้ย
อันนี้ไกลไงอันนี้เรามากี่โลเนี่ยโอ้เรามาเยอะแล้ว
สองร้อยอ่ะสองร้อยได้ไหม
เกิน เออสองร้อยแล้ว ลองเงี้ยเราอะ
ทำอะไรกันมืดๆค่ำๆเนี่ย
ฮะ
เต็นท์
ทำอะไร
นอนเนี่ยกางเต็นท์นอน
นอนครับ
ดูดิ
รถพัง
รถพัง
ไปต่อไม่ได้
รถพังไปต่อไม่ได้กางเต็นท์นอนตรงเนี้ย ศูนย์กู้ภัย
แล้ว
ช่วยชีพดาดฟ้า
แล้ว แล้วปัญหาคือ
ดูดูตรงนี้คือกรมทางหลวง
คิวไม่มานอนฝั่งนี้วะ
ฮะ
ไม่มานอนฝั่งนี้
ไหน
ทำไมอ่ะ
บอดี้แท้งไง
เออมีอะไรจะบอก ตรงนู้นนะห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้นมีโลงศพ ห้องนู้นมีโลงศพอยู่สองโลงมั้งถ้าที่เห็นอะ แค่
นี่ไงมันคือศูนย์กู้ภัย่
เห็นปุ๊บก็หุย ใช
ดูป้ายดิศูนย์กู้ภัย
เห็นแล้วเนอะศูนย์กู้ภัย ให้พี่ต่อเป็นตัวแท้ง
ดี
ต่อนอนตรงนี้แล้วเราก็นอนตรงนี้
กูว่าแล้ว
ศูนย์กู้ภัย
ดีไหม
มันก็ต้องมีผ่านมาบ้างแหละมันกู้ภัยอ่ะ
เออเลิศ เออ
จะไม่มีเลยหรือไงจริงไงต่อ
เมื่อคืนนอนเฝ้าเหรอคะหืมเมื่อคืนนอนเฝ้าเหรอมาเนี่ย เนี่ยป๊อมาป๊อมา เนี่ยมาเนี่ยอร่อยไหม อืมแหมสายหาง
เป็นไงบ้าง คุณวิโรจน์
เซ็ง
ฮะ
เซ็ง
นี่รถกำลังขึ้นเขียง ดูหน้าเขาเศร้า
อย่าร้องโอ้ยไม่ร้อง
นี่ สภาพรถ
เนี่ยพี่โตก็จะเปิดประทุนไปแบบนี้แหละใช่ไหม
เออเออทุนไป เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยดู จ้องไม่ขาดสาย ลูกปืนแตก แกะเครื่อง
ลูกปืนในเครื่อง
อะไรนะพี่
ลูกปืนลูกปืนในนี้ที่อยู่ข้างในนี้อยู่ในตับเป็ด
อ๋อ ลูก อ๋อลูกปืนข้างในเครื่องแตกทีนึง
ที่มันข้อเหวี่ยงมันเนี่ย มันเป็นเม็ดเม็ด
เป็นไงบ้างอาการแล้ว
เซ็ง
ฮะ
เซ็ง
แต่ก็ดีนะพังนี้มีร้านส้ม เป็นไงบ้าง
อ๋อตอกเลยครับ
<laughs> หมด หมด หมดปอกใช่ไหม
หมดปอก
หมดเนื้อหมดตัว
ไหนดู โอ้โห สุลต่าน ถูกไหมสุลต่าน สุรายการที่ทำ เสร็จแล้ว
เย่
comeback เสียงเครื่องเป็นไงบ้าง
อืม ดี
ดี <laughs> ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อ รถเสร็จเรียบร้อย โดนค่าเสียหายไปประมาณ เจ็ดพัน นะ รถไม่เคยทำอะไรเลย ก็มี เขาเรียกอะไรอะลูกปืน ข้อเหวี่ยงแตก แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนข้อเหวี่ยง แล้วก็คว้าน ลูกสูบใหม่ด้วยนะ ประมาณนั้น แล้วก็มีอย่างอื่นด้วย มีคลัตช์ก็หมด แล้วก็เปลี่ยนอื่นๆ ที่มันสึกหรอภายในเครื่อง เจ็ดพัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อะไหล่แท้นะ มีแค่ตัวข้อเหวี่ยงที่เป็น ของเทียบ เพราะว่าถ้าของแท้มันต้องเปลี่ยนยกอันนะ แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนยกอัน ถ้ายกอันก็น่าจะบวกขึ้นไปอีกประมาณ สองพัน กว่าบาทเลย สองพันเก้าร้อย ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ตอนนี้ก็น่าจะความเร็วเหลือประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ไปก่อนนะ ให้รถพี่ต่อวอร์มก่อน ก็อีก สองร้อยโลทุกคนเขาค้อโดยประมาณน่าจะถึงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แหละ เราเข้าเมืองเพชรบูรณ์เรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวข้างหน้านี้เราจะ เลี้ยวไปทางซ้ายนะ ไปเส้นเลี่ยงเมือง ไม่ผ่านตัวเมืองเพชรบูรณ์นะ ตอนนี้แบบโหแดดร้อนแล้วก็ง่วงมากๆ แดดโคตรร้อนเลย เดือนมิถุนายนนะตอนนี้ ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ โอ้ นี่อันอันนี้ตรงไปก็เข้าไปตัวเมือง แต่ก็ไป ภูทับเบิกกับเขาค้อทางนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่า อืมวิ่งเส้นเลี่ยงเมืองน่าจะถนนโล่งกว่านะ ทุกคนเหมือนฝนตกว่าทางซ้ายนี่ เราเราใกล้ถึงเขาค้อแล้วนะอีกประมาณสี่สิบโล เดี๋ยววิ่งไปก็ไปเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาค้อ โอ้ดูเส้นนั้นแบบตกหนักเลยนะตรงนั้นน่ะ ดูดิเป็นเส้นลงมาเลยโอ้ แสดงว่าบนเขาค้อฝนตกนะทุกคน โหทุกคนตอนนี้ลมแรงมากนะ เหมือนฝนจะตก แต่ว่าเราสามคนแวะใส่เสื้อกันฝนแล้วนะเมื่อกี้ แล้วก็เดี๋ยวขับไปเรื่อยๆ ลองดูกันว่าฝนตกหรือเปล่า จะเข้าปะทะแล้วทุกคนข้างหน้านั้น ปะทะแล้ว โอ้โห นี่ไง ปะทะจนได้ โอ้โห ตกหนักเลยอะ อื้อหือตกหนักมาก ชุ่มฉ่ำมาก นี่มันทริปแห่ง มรสุม ทรหดอดทนมากทริปนี้ เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้านี่หยุดแล้วมั้งน่ะเห็นมันไม่มีน้ำเลย โอ้โหน้ำขังเต็มถนนเลย ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลขสิบสองนะทุกคนกำลังมุ่งหน้าไปเขาค้อ ถนนเส้นนี้ก็ขับไม่ยากนะ มีหลายเลนแล้วก็มีสองฝั่งเลยด้วยมี barrier ขั้นกลางนะ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเฉี่ยวชนกันข้ามฝั่ง ยกเว้นเขาจะข้าม barrier มา <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยชันนะ แล้วก็ขับง่ายถ้าเทียบกับภูทับเบิกนี่ภูทับเบิกชันกว่าเยอะเลย ขับสบายสบาย อันนี้รถยนต์เขาทำอะไรกันไม่รู้อะเขาน่าจะพักรถกันมั้ง ดูจากทรง แต่ก็ฝนตกแบบนี้ก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนช่วงนี้ก็น่าจะเข้าหน้าฝนอย่างเป็นทางการแล้วแหละเพราะว่าถ้าเกิดประสบอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจาก จะถึงช้าลงหน่อยอาจจะถึงช้ามากเลยหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำถ้าเกิดแบบเกิดประสบอุบัติเหตุนะ ก็ไปเรื่อยๆดีกว่าถึงช้าแต่ถึงนะ โหฝั่งฝั่งนี้นี่แบบสวยมากอะดูดิ เป็นเขาแล้วก็มีแดดส่องลงมานะหลังจากฝนตก ดูดิเนี่ยแดดแดดทั้งบนโหเนี่ยแดดลอดช่องมาเลยลอดเมฆ ส่วนทางขวานี่ก็เป็นจุดชมวิวนะ ก็จะเห็นวิว ของน่าจะเป็นของกรมทางหลวงนะจุดนี้แล้วก็มีร้านชาร้านกาแฟขาย โอ้ย สู้เขาไอ้ดำไป เกสามก็ยังขึ้นสบายๆนะตอนนี้ โอ้แต่แถวนี้ฝนไม่ตกเลยทุกคนดูถนนแห้งแจกเลย แสดงว่าข้างบนไม่ตกนะข้างล่างนี่โหมกระหน่ำอย่างหนักเลย ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่พักเรียบร้อยชื่อว่าผาแก้วรีสอร์ทเขาค้อนะนี่ เราได้ห้องเราจองไว้สองห้องนะติดกัน นี่ก็เป็นบรรยากาศของรีสอร์ทนะ ก็คืนนี้เราน่าจะนอนนี่ ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องข้างใน ว่าเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นเตียง มีทีวี มีพัดลม มีตู้เย็น มีตรงนี้โอ้โหห้องกว้างนะเนี่ย ดู มีแอร์ มีห้องน้ำสิ โอ้ห้องน้ำก็ใหญ่ โอเค ประมาณนี้ เขาค้อ อ๋อมีรหัส ไวไฟ ด้วยนะ ก็คืนนี้นอนนี่ แล้วเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้น่าจะไป ถ่ายรูปตรงงานวิ่งสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็น่าจะเที่ยวบนเขาค้อ ก็ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เท่านี้แหละ ก็เป็นคลิปจากกรุงเทพมาเขาค้อนะ พร้อมกับความทุลักทุเล เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าตอนเที่ยวในเขาค้อ คลิปนี้ก็ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เหนื่อยนะแต่ก็สนุกฝนตกด้วยวันนี้เหมือนแบบสามฤดูร้อนใช่ไหมร้อนมากแล้วก็ฝนตก
เป็นไงบ้างครับ
มาคนเดียวฮะ
มาคนเดียวครับ โอ้โห คนโสดนะคนเดียว
มีมีมีคนเท
เรามีคนเท
อืมมีคนเท
เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
โอ้โห ไม่เหนื่อยหรอกเหนื่อยรอซ่อมรถเนี่ย
เหนื่อยเราซ่อมรถนะ เฮ้ย มีนี่ด้วยว่ะหมูกระทะด้วย บาย เจอกันคลิปหน้าครับ